ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีคุณครูสอนประจำอยู่4คน ทั้ง4คนรักใคร่สามัคคี เฝ้าสั่งสอนศิษย์ตามความถนัดของตน ท่านเหล่านั้นชื่อว่า ครูสุข ครูทุกข์ ครูตัณหา และครูปัญญา ครูสุขพูดเพราะใจดี ชอบทำตามใจเด็ก จะมาทุกครั้งที่เรามีความสุข จะมาทำมาพูดเอาใจจนทำให้หลงเพลินไปกับความรู้ เด็กๆจึงชอบครูสุขมากๆ เนื่องจากมีความสนุกกับบทเรียน เด็กจึงรู้สึกว่าช่วงเวลาที่อยู่กับครูสุข ช่วงเวลานั้นมักสั้นและผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอ ครูทุกข์ ปากร้ายแต่ใจดี จะมาทุกครั้งที่เรามีความทุกข์ จะมาคอยจ้ำจี้จ้ำไช คอยเตือนเราให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แนะนำสิ่งดีๆ ไม่ให้เราหลงประมาทไปกับเรื่องต่างๆ เวลาอยู่กับครูทุกข์ เด็กจะรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ทรมานและเนิ่นนานมาก แต่ความรู้ของครูทุกข์จะเป็นความรู้ที่เราจะไม่มีวันลืมเลย เพราะเกิดจากการกระทำผิดพลาดของเรานั่นเอง ส่วนครูตัณหาเป็นครูใหญ่ในโรงเรียนนี้ จะมาคอยกระตุ้นเราให้ทำตามที่เขาต้องการ ถ้าถูกใจก็จะให้ครูสุขมาให้รางวัล ถ้าไม่ถูกใจก็จะให้ครูทุกข์มาทำโทษ เด็กน้อยคนนักที่จะกล้าขัดคำสั่ง ด้วยการให้รางวัลและการทำโทษนี้ ทำให้เด็กทุกคนเชื่อฟัง บางคนก็หลงเพลินไปกับงานที่ครูตัณหาให้ทำ เพราะทำได้ดีและถูกใจ จึงจะได้รับความสุขอยู่เสมอๆ ส่วนครูปัญญาเป็นครูที่เฉยเฉยในสายตาเด็กๆ เพราะสอนวิชาพุทธศาสนาอันแสนน่าเบื่อ เธอไม่เคยบังคับนักเรียนคนไหนให้ทำอะไร ไม่เคยลงโทษใคร เด็กที่มีความสุขดี เกรดดีอยู่ จึงไม่ค่อยสนใจ เธอจะให้คำปรึกษากับนักเรียนที่มีปัญหาในการเรียน ปัญหาสุขภาพ ปัญหาอื่นๆ เธอคอยให้กำลังใจและให้ความรู้จริงของชีวิต ในยามที่มีความทุกข์ ผิดหวังหรือท้อแท้ ทุกคนที่เข้ามาหาก็จะได้รับคำตอบของสาเหตุของความทุกข์ในเรื่องต่างๆ และได้รับความสบายใจกลับไปทุกครั้ง ครูปัญญานั้น เธอได้กำความลับสำคัญเอาไว้ และเป็นใจความสำคัญของความรู้ทั้งหมด ที่ครูทั้ง3ท่านข้างต้นพร่ำสอนอยู่ทุกวัน แต่ไม่มีนักเรียนคนใดเข้าใจได้เลย เวลาผ่านไปเนิ่นนาน เด็กทุกคนก็คงอยู่ในโรงเรียนอย่างมีความสุขบ้าง ทุกข์บ้าง ตามความสามารถของตน จนมีวันหนึ่ง มีเด็กนักเรียนบางคนเริ่มฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ เนื้อหาสำคัญของความรู้ที่สอนนั้นคืออะไรนะ ทำไมเราต้องมาทำตามสิ่งที่ครูตัณหาคอยบอก เออ ใช่ แล้วทำไมเราต้องทุกข์และสุขอยู่บ่อยๆ ความสุขก็ดูจะแสนสั้น เมื่อเทียบกับงานที่ต้องทำให้ครูตัณหาพอใจ ความทุกข์ก็ดูจะแสนนานกว่าจะผ่านพ้นไปได้แต่ละชั่วโมง นั่นสิ ทำไมเราเรียนไม่จบสักที ทำอย่างไรเราจึงจะมีความสุข เด็กที่สงสัยก็พากันไปถามครูปัญญา เพราะเห็นว่าน่าจะเป็นคนเดียวที่พอจะเชื่อถือได้ เพราะจะสอนในสิ่งที่เป็นความจริงตลอดมา คุณครูครับ พวกเราอยู่ในโรงเรียนนี้มานานมากแล้ว ได้ความรู้ส่วนใหญ่จากครูทุกข์ ได้ความสุขความพอใจเป็นบางครั้งจากครูสุข ได้ทำงานมากมายจากคำสั่งสอนของครูตัณหา จนมีงานมากมายทั้งดีและไม่ดี อยากถามว่าสรุปแล้ว เรื่องที่คุณครูทั้งสามสอน มันคืออะไรหรือครับ เมื่อไหร่เราจะเรียนจบสักที ครูปัญญาผู้ใจดีตอบว่า ครูจะบอกความลับกับเธออย่างหนึ่งว่า ครูสุขและครูทุกข์แท้จริงแล้วเธอคือพี่น้องกัน ไม่มีเรื่องใดเลยที่เธอสองคนจะไม่รู้ เพราะเธอเสมือนเป็นคนคนเดียวกัน ถ้าเธอสังเกตให้ดี ก่อนที่เธอจะมีความสุข เธอจะต้องมีความทุกข์ก่อนทุกครั้ง ทั้งต้องทำงานตามที่ครูตัณหาบอก ทั้งความเหนื่อยล้า ต้องภาคเพียรพยายามเคร่งเครียด มีความทุกข์ เพียงหวังว่าเมื่อทำงานได้จะได้รับความสุขสมหวัง แต่เมื่อมีความสุขก็เพียงชั่วคราว สักพักครูตัณหาก็จะมาสั่งงานพวกเธออีก ความสุขของโลกเป็นอย่างนี้ คือเป็นความทุกข์ที่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอก ต้องมีคนหยิบยื่นให้ หรือต้องแสวงหา เสมือนความสุขของทาสที่เจ้านายคอยสั่ง และได้รับรางวัลตอบแทนเล็กๆน้อยๆ คนในโลกก็เหมือนพวกเธอ คือเสมือนไล่คว้าเงาในน้ำ หรือมีความสุขกับความหวังหรือความฝัน เมื่อสมหวังก็สุขชั่วคราว เมื่อผิดหวังก็ทุกข์จนทนไม่ไหว แต่เพราะใจที่ไม่เคยอิ่มไม่เคยพอ ก็สร้างตัณหาอันเป็นความหวังความฝันอันใหม่ขึ้นมาไม่รู้จบสิ้น เอ๊ะ คุณครูปัญญาคะ แล้วเราจะทำอย่างไร ถึงจะไม่ต้องตกอยู่ใต้อำนาจของครูตัณหา ครูสุข ครูทุกข์ล่ะคะ ถ้าเธออยากเป็นอิสระ เธอต้องรู้จักความจริงอย่างหนึ่ง ก็คือ ทุกอย่างนั้นมีลักษณะสำคัญ3ประการ 1. ทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ มีความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง 2. ทุกสิ่งล้วนเป็นทุกข์ไม่ได้ดั่งใจ ทนอยู่แบบเดิม แบบที่ต้องการไม่ได้ 3. ทุกสิ่งไม่มีอะไรสมบูรณ์ไปทุกอย่างนะจ๊ะ ไม่สามารถควบคุมได้จริง ไม่มีตัวตนที่แท้จริงของใคร มีแต่ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น แม้แต่ตัวเรานี้ก็ไม่ใช่ของเรา 3 อย่างนี้เสมือนของวิเศษ อันจะเป็นกุญแจสำคัญเปิดไปสู่โลกที่ความเป็นจริง ไม่ใช่การหลงอยู่แต่ในความคิดความฝัน นั่นคือ เธอต้องมีสติกับปัจจุบันจ้ะ เฝ้าสังเกตทุกสิ่งที่เป็นตัวของเธอ ทั้งเป็นร่างกาย จิตใจ และทุกสิ่งที่เป็นงานที่ครูทั้งสามสั่งให้เธอทำด้วย เมื่อเธอมีสติ เธอก็จะเป็นอิสระ งานที่ครูตัณหาสั่งก็จะลดค่าเป็นแค่ความรู้สึก ไม่ใช่สิ่งที่จะมาทำร้ายเราหรือบังคับเราได้อีก และเมื่อเธอมีสติ เธอก็จะเป็นอิสระจากครูทุกข์ด้วย ที่จะมาหลอกให้เธอหลงเพลินไปกับเรื่องราวหรืออารมณ์ต่างๆ ต้องทำอะไรไม่ดีกับตัวเองหรือผู้อื่นเพื่อที่จะมีความสุข ไม่หลงเพลินกับอารมณ์ต่างๆจนเกิดความทุกข์ จากร่างกายที่ต้องทำงานมากเกินไปไม่ได้พักผ่อน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็แค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่ต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิต หมดเปลืองไปเพื่อมุ่งหวังความสุขที่ไม่มีอยู่จริง เมื่อเธอมีสติ เธอก็จะเป็นอิสระจากครูทุกข์ เพราะไม่ต้องทำอะไรผิดพลาดไม่สมหวัง หรือมีปัญหา ก็เป็นแค่บทเรียนหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ โดยที่ไม่ต้องเกิดความทุกข์ก็ได้ ความรู้ที่ได้จากครูทุกข์ก็จะเป็นบทเรียนที่มีค่ามากกว่าสร้างความทุกข์มาทับถมตัวเองจ้า เมื่อเธอได้กุญแจและความรู้นี้แล้ว เสมือนเธอได้เสรีภาพ ได้ความสุขใจ ใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเป็นทาสรับใช้ใครอีกแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเธอจะได้ความสุขอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือความสุขจากการมีสติประจำตัวขึ้นมา เพราะจิตใจของเราแต่เดิมนั้นก็มีสภาพผ่องใส มีความสุขอยู่ประจำ เปรียบเหมือนตอนที่เรายังเด็กๆอยู่ จิตใจเรามีความสุข มีเสียงหัวเราะตามธรรมชาติ แต่เมื่อเราโตขึ้น เรากลับไปยึดติดกับความอยาก ความหลงติดในอารมณ์ หรือนิสัยที่ไม่ดี สุดท้ายเราจึงกลายเป็นคนที่ไม่มีความสุข หลงเผลอใจไปกับความคิด ความหวังตลอดเวลา เมื่อเรามีสติประจำ เราก็จะเกิดปัญญาเห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย อารมณ์ และสิ่งต่างๆ เราก็จะค่อยๆเกิดปัญญาที่จะปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในชีวิต จิตใจที่ตั้งมั่น ไม่หลง ไม่เผลอไปนี่ละจ้ะ จะเป็นความสุขสงบในแบบที่เธอไม่เคยพบมาก่อนเลย เมื่อรู้สึกว่ามีความสุขจากความสำเร็จสักพัก เธอก็จะรู้สึกเฉยๆ เมื่อผิดหวังเมื่อเป็นทุกข์ เมื่อเวลาผ่านไป เธอก็รู้สึกเฉยๆ นี่แหละเราจะเห็นความไม่เที่ยงในทุกสิ่ง สุดท้ายเราก็จะปล่อยวางสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นน้อยลงด้วย เด็กกลุ่มนี้ทำหน้างุนงงกับคำตอบ สักครู่ก็พูดขึ้นมาว่า คุณครูปัญญาได้แนะนำให้พวกหนูรู้จักชีวิตมากขึ้นจริงๆค่ะ คุณครูปัญญาทำให้เราฉุกคิด ว่าเราควรจะมีสติในการกระทำสิ่งต่างๆ ขอบคุณมากครับ แค่ได้ฟังคำสอนของครู เราก็รู้สึกมีความหวัง และคิดว่าเป็นทางที่ถูกต้องแน่ๆ ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วพวกเราจะขอคำแนะนำจากครูอีกนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวต้องไปเรียนวิชาต่อไปแล้ว ได้จ้ะครูยินดี แล้วเธอจะได้มีความรู้ที่มีค่าที่สุดติดตัวพวกเธอไป เมื่อเด็กๆ ได้สนทนากับครูปัญญาแล้ว คุณครูก็ยิ้มกว้างอย่างใจดี มองดูเด็กๆ แล้วค่อยเดินจากไป